วิวัฒนาการสู่กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ในปีพุทธศักราช 2518 การปฏิบัติการฝนหลวงมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ จึงมีการตั้งสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวง สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2518 มีภารกิจหลักคือการปฏิบัติการฝนหลวง เพื่อป้องกันและบรรเทาสภาวะแห้งแล้ง รวมทั้งวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีฝนหลวง และด้วยภารกิจที่เพิ่มมากขึ้น สำนักงานปฏิบัติการฝนหลวง จึงมีการยกฐานะเป็นสำนักฝนหลวงและการบินเกษตร เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2535 โดยกองการบินเกษตร ซึ่งรับผิดชอบด้านอากาศยานเป็นศูนย์การบิน และสำนักงานการปฏิบัติการฝนหลวง ซึ่งรับผิดชอบด้านการปฏิบัติการฝนหลวงเป็นส่วนฝนหลวง ภารกิจของสำนักฝนหลวงและการบินเกษตรกว้างขวางขึ้น ในปีพุทธศักราช 2535 อัตรากำลังข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่มีมากถึงเกือบ 500 คน และเวลาล่วงเลยมาถึง 20 ปี สภาวะการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ยิ่งความต้องการน้ำมากขึ้นเท่าไหร่ ภาวะการแห้งแล้งและการขาดแคลนน้ำมากขึ้นเท่านั้น จึงได้ขยายขอบเขตบทบาทและได้ยกฐานะขึ้นเป็นกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2556 ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ 10 พุทธศักราช 2556 เพื่อให้การบริหารจัดการฝนหลวงเป็นไปอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และมีความคล่องตัวในการบูรณาการภารกิจร่วมกันกับส่วนราชการอื่นต่อไป